สำหรับกิจกรรมมา-เล-ฉันครั้งที่ 5 นะคะที่ผ่านพ้นไปกันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาปีนี้เรียกว่ากระแสตอบรับดีมากนะคะ มีบรรดารถโบราณทั้งจากในและต่างประเทศเดินทางไปร่วมกิจกรรมกว่า 400 คัน นอกจากนี้ก็จะมีประชาชนนะคะทั้งชาวไทยต่างชาติไปร่วมงานนี้กว่า 5,000 คนค่ะ หลังจากห่างหายกันไป 2 ปีนะคะก็กลับมาอีกครั้งสำหรับงานมา-เล-ฉันซึ่งจัดโดยชมรมโฟล์คสวาเกนจังหวัดสงขลานับเป็นอีกงานค่ะที่รับความสนใจจากหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวเตรียมจะปักหมุดเป็นหมุดหมายของการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสงขลา สำหรับงานมา-เล-ฉันปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 5 นะคะบริเวณริมหาดสมิลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะโดยจัดขึ้นด้วยรูปแบบงานที่แตกต่างทั้งจุดจัดงานบรรยากาศที่สวยงามติดชายหาดที่เห็นเกาะหนูเกาะแมวก็ทำให้งานครั้งนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดียิ่งขึ้นเรื่อยๆโดยขบวนเริ่มต้นนะคะตั้งแต่บริเวณหน้าลานพระรูปร.5 ในสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ได้มีการปล่อยขบวนรถโบราณนะคะเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนไปร่วมชมรถสวยรถหายากในปีนี้นะคะซึ่งพิธีเปิดก็มีทางด้านพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ไปเป็นประธานในการปล่อยขบวนแรลลี่ด้วยค่ะ สำหรับงานมา-เล-ฉันนะคะเป็นงานที่รวมพลคนรักรถโฟล์คสวาเกนของเหล่าคนที่ชื่นชอบและก็เป็นผู้สะสมรถโฟล์คสวาเกนนะคะรวมถึงชาวไทยมาเลเซียอินโดนีเซียสิงคโปร์และก็พม่าอินเดียก็มีนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีรถคลาสสิกรถมอเตอร์ไซค์สไตล์วินเทจเวสป้าแลมเบรต้านะคะทำให้ปีนี้เนี่ยก็มีรถที่ไปร่วมงานกว่า 400 คันทำให้บรรยากาศงานปีนี้ก็คึกคักนะคะหลายคนบอกว่าเป็นบรรยากาศที่หายไปนานแต่ว่ากลับมาแล้วทำให้หลายคนนะคะคลายความคิดถึงกันไปได้นอกจากนี้ในช่วงยามค่ำคืนก็มีการจัดกิจกรรมในบรรยากาศแคมปิ้งให้ผู้มาเที่ยวงานนะคะที่ได้สัมผัสกับบรรยากาศแห่งความรื่นเริงยามค่ำคืนอีกด้วยซึ่งภายในงานก็มีกิจกรรมการแสดงดนตรีจากวงสมรมศิลปินแสงธรรมดารวมถึงการเต้นซุมบ้าเซ็กซี่คาวอสและก็การจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มของบรรดารถฟู้ดทรัคนับ 20 คันการจำหน่ายอุปกรณ์ตกแต่งรถเสื้อผ้าแนววินเทจไปจนถึงการนำรถคลาสสิกมาจำหน่ายในงานนี้ด้วยนะคะเรียกว่าปีนี้กระแสตอบรับดีมากเพราะว่ามีผู้เข้าร่วมงานทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะคะที่ไปเที่ยวงานและก็นำรถไปโชว์ในงานนี้เรียกว่ากว่า 5,000 คนทีเดียวค่ะ